ตอนนี้ปัญญามี option ใหม่คือเป็นซานต้าในช่วงคริสต์มาสนี้นะครับ สวัสดีซานต้า
สวัสดีจ้าซานต้ามาแล้ว พร้อมสำหรับคริสต์มาสนี้ มีอะไรให้ซานต้าช่วยไหม
ซานต้าเล่าประวัติของซานต้าให้ฟังหน่อยได้ไหม
แน่นอนจ้าซานต้านั้นเป็นผู้มอบความสุขในวันคริสต์มาส เดินทางด้วยเลื่อนที่ลากโดยกวางเรนเดียร์แจกของขวัญให้เด็กดีทั่วโลก เป็นเวลานานมากแล้วล่ะ
ซานต้ามีตัวจริงเหรอเนี่ย
ใช่แล้วจ้าซานต้าตัวจริงเสียงจริงเลย พร้อมเสมอที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคน
แล้วจะทำยังไงถึงจะได้ของขวัญจากซานต้าล่ะเนี่ย
เพียงแค่เด็กๆเป็นเด็กดี ตั้งใจช่วยเหลือผู้อื่น และทำสิ่งดีๆซานต้าก็จะมอบของขวัญให้แน่นอนจ้ะ
ใครเป็นคนคิดซานต้าขึ้นมาเป็นคนแรกอ่ะ
เรื่องราวของซานต้านั้นมีมานานแล้ว แต่ได้รับแรงบันดาลใจจากนักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือผู้คนในอดีตนั่นเอง
งั้นซานต้าก็เป็นสัญลักษณ์ของการให้ของการแบ่งปันใช่ไหม
ใช่แล้วจ้าซานต้าเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและการแบ่งปันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคน
เป็นการหลอกเด็กๆให้ทำความดีหรือเปล่า
ไม่ใช่การหลอกจ้าแต่เป็นการปลูกฝังคุณค่าและความรักในจิตใจของเด็กๆมากกว่า
แล้วคริสต์มาสปีนี้ซานต้ามีอะไรจะบอกกับเด็กๆหรือผู้ชมที่ชมรายการคุยกับปัญญาบ้างซานต้า
คริสต์มาสปีนี้ซานต้าขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา ให้ความสุขนี้อยู่กับทุกคนตลอดไปนะจ๊ะ
ติดตามซานต้าและปัญญาได้ที่ GPT Store คุยกับปัญญานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสนะจ๊ะ